เตรียมเมนูอีกแล้วครับวันนี้นะครับ มีบักพริกดิบมี ใบมะกรูดกระเทียมนะครับผักอีตูนะครับแล้วก็ หัวสิงไครนะครับมาสดๆเลยบาทนี้มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหมกกระหมองงัวพี่น้อง เป็นภาษาผู้เฒ่าบ้านเฮาเอิ้นว่าหมกสมองงัวนะครับหรือว่าอูสมองงัวเดียวกันครับ เอาก่อนอื่นทุบหัวสิงไครก่อนบาทนี้อ้าวเรียบร้อยนี่คือหัวสิงไคร หรือว่าตะไคร้นั่นเองนะครับมาไว้น้ำหมูมันพี กระเทียมมาทุบอีกบาดนี่ ทุบกระเทียมนี่ ใส่กระเทียมจักหน่อยพี่น้องแก้วเลยอืมเอาเปลือกออก โอเคครับกระเทียมหอมๆอันนี้เป็นเครื่อง เคียงนะครับเครื่องเคียงที่จะทำให้มันหอมนะครับ หัวสิงไคร้กระเทียม ใบมะกรูดผักอีตูผักพริกดิบนะครับมาจวดกันเบิ้งบาดนี่อันนี้คือสมองวัวนะครับเราล้างน้ำเรียบร้อยซื้อมาแต่ตลาดพี่น้องนะครับตลาดของปลาริมโขงนะครับเดี๋ยวไปอันหั่นหั่นให้มันเป็นอันนี้ก่อนอันนี้มันยังเป็นก้อนอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวสิหั่นก่อนบาดนี่ นี่พี่น้องสับแล้วเต็มเขียงพอดีนะครับ มาบาดนี่ เมนูหมกสมองงัวครับมื้อนี้ภูมิใจเสนอ มาก่อนอื่นดังไฟก่อนพี่น้องบาดนี่ ก่อนเสร็จกับข้าวใดต้องดังไฟซะก่อนหนึ่งข้าวเป่าไฟพี่น้องเอ๋ยบาดนี่ ดังไฟก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ ดังไฟให้ติดก่อนเนาะจังสิได้ทำการ เฮ็ดกับข้าว เมนู หมกสมองงัว นะครับคืออยากพี่น้องมานี่ อ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับหน้าตาสิเป็นแนวใดพอสุกแล้วดังไฟก่อนพี่น้อง โอเคไฟติดแล้วพี่น้องกระทะลงไปบัดนี้ ปั๊บใส่กระทะนี่ละมันจะง่าย กระทะลงไปแล้วเติมน้ำจักหน่อยพี่น้องเพราะไฟบ่ไหม้หม้อนะครับนี่ประมาณซ้ำนี่ละ อีกจักหน่อยก็ได้เอานี่ ใส่น้ำลงไปแล้วบาดนี้ก็นี่ครับเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้พี่น้อง ใบมะกรูดฉีกลงไปนี่ครับให้มันหอมๆพี่น้องใบมะกรูด กระเทียมที่ทุบไว้ครับเอาลงไปกระเทียมตามมาด้วยหัวสิงไคที่เราทุบแล้วก็หั่นไว้แล้วนะครับ อ้าวลูกโดดสามหน่วยนะครับบักพริกอ่อน นะไฟกำลังลุกพี่น้องบัดนี้เอา ไฟกำลังลุก ส่วนผักอีตูเอาไว้ปิดท้ายครับอ่ะตัวนี้ให้น้ำเดือดก่อนจังสิเอาสมองงัวมาลงพี่น้อง ระหว่างที่รอน้ำเดือดเอาเพิ่มรสชาติ นะครับด้วยความนัว นะความนัวลงไป น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องนี่ นะครับผู้ใดมักนัวก็ใส่หลายผู้ใดบ่มักนัวก็ใส่หน่อยได้อพี่น้องเด้อย่านบ่นัวเติมเกลือลงไปจักหน่อยพี่น้องครับเกลืออ่ะใส่หลายมันสิเข้มครับใส่มันนัวใบเข่าใบเข่าผู้เราเพิ่นว่า ปึ๊บรอน้ำเดือดครับ เอาละครับพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับบาดนี้กะ เอาสมองงัวที่เฮาล้างไว้แล้วนะครับแล้วก็ซับไว้แล้วเอามาลงได้เลยครับ นี่นะครับเอาลงไปเลย ล้างทำความสะอาดสับเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ปิดไว้ นี่งุ้มไว้พร้อมบ่มีฝาหม้อเอานี่ละงุ้มเดี๋ยวไปล้างก่อนจังเอามางุ้มนะครับพี่น้องนี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะ อีกจักหน่อยถ้ามันสุกแล้วเราจังเอาผักอีตูใส่นะครับ ลืมฝาหม้อพี่น้องเอ้ยเอาล้างมาแล้วงุ่มไว้เลย เอาตัวนี้งุ่มเทียนนะครับซ้ำอบให้มันห่อนนะครับพี่น้อง นี่ละบ้านไส้โสดบ่มี ฝาหม้อก็บ่มีพี่น้องยังดีที่ไปได้กระทะมานะครับเอารอสักครู่ อ่ะผ่านไปประมาณสามสิบนาทีพี่น้องน้ำแห้งแล้วครับ นี่ครับมันสิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง อันนี้คือประมาณว่าสุกแล้วครับบาดเฮาก็สิเอาผักอีตูมาลง นะครับนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเอาผักอีตูมาลงครับน้ำแห้งแล้วผักอีตูลงไปตัวนี้เสียให้หอมเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับพี่น้อง ผักอีตูลงไปแล้วครับปิดฝาไปอีกคราวหนึ่งนะครับ ก็สิพร้อมรับประทานอ่ะงุ้มไปอีกนะครับอบไปอีกคราวหนึ่งนะ อ่ะผักอีตูใส่ไปโดนเติบแล้วพี่น้องมาเบิ่งบาดให้โอ้โห พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับ อูสมองงัวหรือว่าหมกสมองงัวแบบบ้านๆพี่น้องนะครับ ใส่หัวสิไคร้ใบมะกรูดผักอีตูนะครับผมเอาเสร็จเรียบร้อย นี่ครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ นะครับใส่จานเรียบร้อยพี่น้องนี่ หมกสมองหรือว่าอูสมองงัวนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องอู้บักพริกหลอนะครับผักอีตู เครื่องเครื่องเคียงแบบเน้นๆนะครับพี่น้องใบมะกรูด นะครับ ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมนะครับปรุงรส ลงไปเสร็จเรียบร้อยครับไปไปกินกันเลย นี่ครับพี่น้องมาแล้วครับบานนี่โอ้โห หอมหวนชวนรับประทาน นะครับมามาเบิ่งพี่น้องนำกันนะครับ มากินนำกันพี่น้องกินนำกันเด้อใช่ล่ะกล้องข่อยโอ้กล้องอยู่พี่ อุ้ย หอนๆเลยพี่น้อง ใหม่ๆสดๆหอนๆเลยอู้แมงวันก็มาบาดนี่โอ้ย นี่ อือหือ อืมแมงวันครับพ่อแมงวัน นี่เข่าพ่ออืม กล้องตั้งมุมหนึ่งก้นเบื้องแนมหนึ่ง อืม หมกสมองงัวพี่น้อง อือหือแมงวัน นี่ครับลูกโดด อือหือ โอ้เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย ผักเม็กจานลอย อืม อืมแมงวัน อืมไม่มีมองตั้งถือเอาพี่น้อง ไม่เธอไม่มีแมงวันบัดมาได้ใส่บัด นัวคักพี่น้องเอ้ยกินกับข้าว คักขนาดเลยผักอีตูพร้อมนี่ นะครับหมกกระมองงัว อืมฮ้อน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  แซ่บครับพี่น้องเอ้ยอืม มันมีเกลียวจำน้ำน้ำก็แห้งแล้วเฮ็ดแห้งพี่น้อง สุดยอด หมกกระหมองวัว ผักเม็ก ผักเม็กอ่อนๆผักเม็กอยู่อยู่เฮือนจานร้อยพี่น้องอืม อืมเอา นี่ละ กล้องก็ได้ได้มุมนี่ละพี่น้อง อืมบั้นเข้าไปทาก่อน ใช้ละลูกโดดอีก จึงใส่ลูกโดดไว้ สามหน่วยอยู่ลูกโดดไหม อืมลูกโดดหาย ออกหอนท้องว่าบาบเลยบางหัน อืม โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ใบมะกรูดด้วย นะครับใส่เลยสมุนไพรล้วนๆ อืม หอมครับ อืม จักสิว่างใส่ถือเอาพี่น้อง โอ้ยแมงวันก็เลย สร้างแมงวัน อืม ผักแมกหอมหอม ไปประกูดตะไคร้ครับพี่น้องผักอีตู อืม จะลูกโดดอีกลูกหนึ่งอืมอืม ลูกโดดด้วยนะครับ อือหือ สามหน่วยออกหูเลยพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินอีกแล้วมันกินอีกแล้วเมื่อวานแกงเห็ดเผาะมันนี่หมกสมองงัว คักขนาด นัวดีขนาดพี่น้องเอ้ย จิตจัดเลย ลูกโดดซะหน่อยโพดเบิดล่ะสามหน่วย กำลังคัก กำลังออกหู ขออนุญาตพี่น้องมือมันบ่เที่ยงปานใด มือกับหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ หาหม่องว่างบ่ได้บ่มีหม่องว่างก็เลยถือเอานะครับมุมกล้องกับบ่สวยงามปานใด มันนี่ ถึงแมงมีแมงวัน นี่ครับพี่น้องใครอยากกินสั่งเอาเด้อครับเด้อ สั่งได้เด้อครับเด้อสมองงัว นะครับเขาเจ้าขายเป็นโลครับอยู่ตลาด ของปลาริมโขงครับพี่น้อง อือหือ เฮ็ดหน่อยๆนัวๆเพิ่นว่า ผักเม็กพร้อม อืม ครับพี่น้องครับมามามา จวดจวดจวดครับหมกสมองงัว กับผักเม็กสุดยอดพี่น้องอ่ะโอเคคลิปนี้จวดจวด